ซึ่งถ้าเราไม่ไปร่วมเนี่ยครับ ก็จะให้เราตกวิชาเนี่ยครับ เราจะควรจะทำยังไงดีครับ
ก็ไปร่วมสิลูกไปร่วมโคตกกันสิวะ ไอ้ร่วมแล้วก็ร่วมไป แต่เราไม่ได้มีมีจิตใจที่จะไปคอยตามยินดีกับที่เขาทำผิด เราก็ทำไปเราทำเรื่องของเราลูก เราไม่ได้ไปเพราะเขา ไม่ได้ไปเพราะครูไม่ได้ไปเพราะว่าที่วัดนั้นเขาทำอะไร เราไปเพราะเราจะไปทำอะไร หนึ่งเราก็ไปเพื่อการศึกษาของเราให้จบ ถูกไหมลูกนะ
แล้ว
สองเอออะไรต่อ
อย่างในสังคมปัจจุบันนะครับ มีทั้งพระไม่ดีแล้วอย่าง แล้วก็พระที่แล้วก็อย่างบุคคลที่อาศัยผ้าเหลืองเนี่ยครับ ซึ่ง หลวงพ่อวัดท่าซุงท่านเคยเทศน์ไว้ว่า เออ อย่างบุคคลพวกนี้ครับ เป็นเปรต ถ้าเราไปกราบเปรตเราก็จะเป็นเปรตไปด้วย แล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าพระองค์ไหนเป็นจริยาเช่นใดอย่างเงี้ยครับ เราควรจะทำยังไงครับ
เออดูไม่ยากเว้ย แต่พระไม่ดีพระเน่า ไอ้ดีไม่เน่า ไอ้เงี้ยพระไม่เน่า พระยังฆ่ายังเน่าเลย เอาเช่นนี้จะลูกเอ้ย เรา กราบพระ เราไม่ได้กราบกันที่เนื้อหนังมังสาของคนที่เขาห่มผ้ากาสาวพัส แต่เรากราบในคุณความดีของพระ เหมือนอย่างเรากราบพระพุทธรูป เราก็ไม่ได้กราบที่พระพุทธรูป พระพุทธรูปก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่เป็นสิ่งที่แสดงถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่เรานึกถึง เราก็เลยกราบคุณของพระพุทธเจ้าก็มีสิ่งมีพระพุทธรูปนี่แหละเป็นที่นำพาให้ใจเราถึงพระ อย่างเงี้ยดังนั้นพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่ในพระศาสนามันก็มีทั้งที่ตั้งใจบวช แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจบวชก็เยอะไปไม่ได้เพิ่งมีนะลูก มีมาตั้งแต่ไม่รู้จะกี่สมัยสมัยแม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกใหม่ๆนักบวชที่เขาต้องการลาภสักการะนักบวชที่ต้องการยกตนข่มคนอื่นหรือนักบวชเร็วๆก็ยังมีปรากฏในสมัยพระองค์ก็มี แต่ที่ที่สำคัญมันอยู่ที่ใจเรา เราเห็นคุณของพระพุทธเจ้าเราก็รู้เราไหว้พระก็ต้องถึงพระ แต่เราเห็นคุณของพระอริยสงฆ์เราก็ไหว้พระสงฆ์เราก็ถึงพระอริยสงฆ์ หมายถึงว่าเราไหว้เนี่ย แต่เราไม่นึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์เราก็ถึงพระอริยสงฆ์ พระที่เป็นพระอริยะท่านเคยจะรับรู้รับในสิ่งที่เธอกราบ อย่างเธอกราบหลวงพ่อ แม้หลวงพ่อจะไม่ได้มีร่างกายให้เธอได้เห็นแต่เธอนึกถึงว่าพระอริยะในพระศาสนาอันมีหลวงพ่อเป็นที่สุดแล้วเธอก็กราบลงไป ก็คือกราบพระภิกษุปกติที่เธอกราบ
แต่ให้นึกถึงหลวงพ่อ
เออนึกถึงหลวงพ่อ เราก็ได้กราบหลวงพ่อ
อืมครับ
เราก็ไม่ได้กราบนี่เพราะถ้านี่เขาเป็นพระอริยะเราก็กราบพระอริยะ แต่ถ้าพระที่เรากราบไม่ใช่พระอริยะเราก็ไม่ได้กราบอยู่แล้วเพราะเรากราบพระอริยะ จ้าวัฒนาจ้าเออ แข็งแรงนะโยมนะ
ยังวันนี้เดินขาอ่อน
เป็นขาอ่อนโอ้ขาอ่อนก็ยังสาวอยู่สิ ขาแก่นะขาไม่มีแรงเออ อ่าที่ระลึกที่ระลึก แข็งแรงนะจ๊ะ อ่าวัฒนาบุญนะจ๊ะ
แต่ลูกพี่ก็ต้องอย่างเงี้ย
อ่า เออ อ่าที่ระลึกนะจ๊ะ วัฒนาบุญนะ อ่าไป ฝากใครก็ได้แจกไม่อั้น แต่ก็ดีไอ้หนูถามแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะได้กราบพระเป็นบ้าง ยี่เราเรากราบพระอาจจะสนิทใจ กราบบางองค์เราก็อาจจะไม่สนิทใจ อย่างนี้มันทำให้เวลาเรากราบลงไปมันก็ ไม่แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรที่เรากราบใช่ไหม บางที่เราก็ต้องไปนั่งทำใจ แล้วก็ต้องกินยาทันใจ ปวดหัว เห็นจริยาแล้วปวดหัว นี่เป็นต้น กราบไปถึงพระจะดี แต่เรากราบไม่ถึงพระเราก็อย่ากราบไปเลยก็สักแต่ว่ากราบไปอย่างนั้นนะ เอาคุณของพระเป็นที่ตั้งไว้ น้อมใจแล้วก็กราบลงไป ถ้าท่านเป็นพระอริยะเราก็ได้กราบท่าน ถ้าท่านไม่ใช่พระอริยะ หรือเป็นพระภิกษุในพระศาสนาจะเป็นสมมติสงฆ์แต่เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเราก็ได้กราบท่าน แต่ท่านปฏิบัติเร็วเราก็ไม่ได้กราบท่าน ข้างนอกเหมือนเรากราบ แต่จริงๆเราไม่ได้กราบท่าน แต่เราไปกราบเอาพระที่เราตั้งใจจะกราบใช่ไหม อย่างนี้สบายใจกว่าไหมล่ะเราก็สบายใจกว่าเยอะ งั้นเราจะเลือกยังไงเราดูไม่ได้แล้วว่าองค์ไหนเป็นพระที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนจริงๆดูยาก มันใช้เวลา ปุ๊บปั๊บเราจะมาดูปุ๊บไม่ได้แหมเธอจะมีเจโตปริยญาณแม่นขนาดนั้นเลยเลย เห็นพระแต่ไกลเนี่ยสว่างโอ้มืดตื้อดำปี มันไม่แน่สิ โดนหลอกซะเยอะไป เขาปิดได้ เอาแบบที่เราคิดดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะอย่างน้อยเราก็ไม่ขัดข้องในสิ่งที่เราได้กราบนะ กราบลงไปแล้วเรากราบพระพุทธเจ้าแล้ว บางทีพระพุทธรูปอาจจะไม่สวย ไม่สวยเราก็ไม่ค่อยอยากกราบกราบแล้วมันไม่ชุ่มชื่นใจ หน้าไม่ยิ้มเลยหน้าก็แก่ อาจจะพระรูปหน้าแก่ๆก็มีใช่ไหมหน้าแก่ไม่ยิ้มด้วยหน้าก็แก่ด้วยไม่มีอารมณ์กราบ แล้วก็ไม่ได้กราบพระจริงๆอะสิ ก็ขอให้เป็นพระพุทธรูปเสร็จเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้กราบคนต้นโพแล้วก็ได้กราบดินที่พระองค์ทรงได้เหยียบแล้วก็ได้กราบตรงไหนที่มันเป็น สิ่งที่แสดงให้เราได้นึกถึงพระองค์ได้นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้นะ เราก็กราบตรงนั้น ขนาดเธอกราบไกลๆเธอยังกราบกระดานได้เลย เธอกราบพระไหมนะ เธอกราบกระดาน จริงเราก็ไม่ได้กราบที่พื้นกระดานเราก็ตั้งใจกราบพระแต่มือเรามันลงที่กระดาน แต่แต่กราบพระเธอก็จะไปถึงพระที่ มือเธอต้องถึงที่พระบาทพระและถึงที่องค์พระ ของใครปิดซะก่อนเนอ จะได้ปลอดภัยหูไม่หนวก เออ เออ ที่ระลึกนะ อ่า อีกเรื่องหนึ่งก็คล้ายๆกันเหมือนว่า ถ้าเขาบอกเองทำไมไม่ไปขอเข้ามาหนูไม่ผิด ทำไมต้องไปกราบขอเข้ามาก็หนูไม่ผิด หนูไม่กราบนะหนูผิดเพราะหนูคิดว่าหนูไม่ผิด หนูต้องกราบว่าหนูต้องทำตามในสิ่งที่เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้าคือละมานะ หนูควรจะไปกราบหนูจึงจะทำถูก แต่เราไม่ได้กราบคนผิด เพราะว่าคนเหล่านั้นเขาจะทำผิดจริงแต่ว่าในโลกเนี่ยเขาว่าเราผิด เขากล่าวโทษว่าเราผิดแล้วเราก็ยังเด็กกว่า เราจะบอกเราไม่ผิดเราไม่ผิด แล้วไม่ขอโทษไม่กราบไม่ขอไม่ขอเข้ามาเราไม่ผิดด้วย อย่างนี้มีมานะสูงมาแล้ว ถึงเธอจะคิดตรงเรื่องว่าเรื่องที่คนจะไปกราบเลว เขาทำอย่างนี้ไม่ถูกจริงเธอทำของเธอถูกแล้วอย่างนี้ เราไม่สมควรจะไปกราบ แต่ในสังคมเขาบอกว่าเธอต้องกราบ ถ้าเธอไม่กราบเธอผิด เอาโลกเขาว่าอย่างนี้ เราก็ต้องละมานะ โลกเขาว่าผิดเราก็ว่าผิด เราก็ต้องไปกราบ แต่เราไม่ได้กราบคนผิด เรากราบพระพุทธเจ้ากราบที่ทรงสอนให้เราเนี่ยเป็นคนละมานะ เรากราบพระธรรมคำสั่งสอนเรากราบครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนเราให้ลดทิฏฐิมานะ แล้วก็มองว่าโลกนี้มันไม่ได้มีอะไร เราอย่าถือเรื่องถูกเรื่องผิดเป็นสำคัญ เราถือว่าสิ่งที่เราทำไปเราทำเพราะใจของเราเนี่ยมีความเคารพต่อคำสอนของพระองค์ ให้เราละอะไรละขัตติยมานะละทิฏฐิมานะละสิ่งที่เราไม่ควรจะทำให้คนอื่นเขามองว่าเราเป็นคนหยาบ เพราะว่าเราเด็กกว่า เห็นไหมเวลาคิด มันมีเรื่องที่ชวนให้เธอต้องมองในจุดที่เธอไม่มอง ถ้าเธอเรามองแต่เรื่องโลกว่าเราถูกเราทำถูก เราไม่ได้ผิดทำไมเราต้องไปกราบขอโทษ กูไม่ผิดอ่ะ กราบโทษทำไม แต่คนอื่นก็บอกผิดนะ เราเป็นเด็กกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำอย่างนี้มันผิด ท่านเธอไปอยู่กับคนพาลทั้งหมดเลย แล้วคนพาลก็บอกเธอทำผิด ฉันบอกฉันไม่ผิด เธอก็โดนตืบ โดนพวกเขาตืบเธอแน่เลย นั้นโลกเขาว่าผิดเราต้องผิด โลกเขาว่าถูกเราต้องถูก ก็มันเป็นเรื่องของโลก พระอรหันต์อยู่ในโลกเขาว่าผิดยังต้องคิดว่าผิดเลย เขาว่าถูกก็ต้องว่าถูก แต่เรื่องภายในจิตใจของพระอรหันต์ท่านไม่ได้เห็นว่าโลกมีอะไร มันก็เป็นแค่เรื่อง เหมือนกับเรื่องราวที่เกิดในความว่างเปล่า เกิดดับไปเท่านั้น แต่ว่าโลกเขาว่าผิดเอาผิดเราก็ยอมเราก็ว่าเราผิดเขาว่าถูกเอาถูกเราก็ว่าเราถูก นี่ เห็นไหมล่ะนักปฏิบัติ เดี๋ยวต้องทำเลยนะ ฝึกไว้ลูก แต่เราไม่ฝึกเราก็เป็นคนที่ไม่ได้เข้าถึงไงไม่เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงเพราะพระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นอย่างนี้ให้เรามองความจริงอย่างนี้แต่เราเห็นความจริงว่า มันไม่ได้มีอะไรอยู่จริงหรอก มันเป็นเรื่องที่เกิดดับเกิดดับหมายว่ามันไม่เที่ยง แต่เราไปยึดถือของไม่เที่ยงแล้วยังไงก็ในเมื่อถูกกับผิดเราก็เคยโดน พิพากษามาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่บอกผิด เราไม่ได้ทำผิดฉันบอกผิดไอ้หนูมึงผิดมึงมานี่ โดนตีซะหลายหนึบ แล้วตอนนี้ มีไหม มันก็ไม่มีครูบอกผิด ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ถูกลงโทษ เธอก็ผิดมาตั้งหลายเรื่องทั้งๆที่เธอก็ว่าถูก แต่ทุกอย่างมีไหม ไม่มีก็เหมือนไม่มีอะไร มันไม่ตอนนั้นมันดูมีแต่พอเลยตอนนั้นมันก็ไม่มี เดี๋ยวนี้เราก็ไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นแล้ว แต่ไม่เรื่องผิดถูกเยอะแยะที่เราถูกพิพากษาทั้งๆเราไม่ผิด เวลาเราคิดในมุมมองตามจริงปั๊บในธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเราก็เออแล้วเราก็จะไปยึดถือในปัจจุบันนี้ทำไมวะในเมื่อปัจจุบันนี้เขาว่าเราผิดเอาผิดก็ผิดวะ ก็หมดเรื่อง อีกสังคมหนึ่งก็ได้สังคมในครอบครัว สังคมในครอบครัวจะถือเรื่องถูกเรื่องผิดเป็นอารมณ์ไม่ได้ไม่งั้นตีกันตาย เธอตีกันมันไม่ได้หนีห่างกันได้เลยเพราะเธอก็ต้องกลับมาในบ้านเดียวกัน มันนี่เหมือนคนนอกถ้าคนนอกทะเลาะวิวาทกันก็ต่างคนก็ต่างไปไกลๆเราก็ไม่ต้องรับรู้อะไรมากถูกไหมล่ะแต่เนี่ย คนในบ้านจริงของเราแท้ๆถ้ามานั่งขึงขังเอาเรื่องจริงเรื่องผิดเรื่องถูกเธอก็ทะเลาะกันไม่เลิก ความขัดแย้งเดี๋ยวเธอก็ขัดแย้งกันโต้เถียงกัน กล่าวโทษกันอะไรกันแล้วตกลงเธอก็มองหน้ากันไม่ติด แต่เธอก็ต้องอยู่บ้านเดียวกัน แต่จะคลี่คลายอารมณ์เหล่านี้มันก็ต้องใช้เวลา รอฝ่ายอีกคนก็จะผ่อนคลาย แล้วเขาก็ทำตัวปกติเหมือนง้อเรา หรือว่าเราก็ทำตัวปกติจนแบบ ทักคำหนึ่งพูดคำหนึ่งกันเนี่ยพูดปกติได้แล้วแต่ถ้าเราไม่พูดคำหนึ่งออกมาจากใครคนใดคนหนึ่งก่อนนะ มันก็ยังจะ เป็นอยู่อย่างนั้น บ้านมันก็จะเงียบไปด้วย เสียงหัวเราะ ไม่มี เธอมีอาการแบบนี้ไหมล่ะ เป็นกันทุกบ้าน นี่บอกว่า เวลาเราอยู่ในบ้านในเรื่องที่มันมีกำลัง ส่งผลกับจิตเรามากคือ การถือตัวถือตน ถือทิฏฐิมานะมาก แต่เวลาคนอื่นเรามีทิฏฐิมานะก็จริงแต่เราไม่มีมากเหมือนอย่างเขา กับเขาเราไม่กล้ามีมาก เดี๋ยวมันยิงเอาแต่ถ้าในในบ้านเราบ้านเราบ้านของเรานะเราก็เต็มที่ของเรานั่นแหละ ต้องฝึกละ ว่าละเรื่องราวที่เกิดขึ้นในระหว่างกันและกันให้จบเร็วๆจบอย่างถือเหตุถือผลมากนักอย่าถือถูกถือผิดเกินไป ปล่อยมันให้มันดับไปตามของมันไปซะเอาผิดก็ผิดแล้วก็ยอมรับว่าผิดถูกก็ถูกเออแม่ผิดว่า อนุผิดครับมันก็ไม่มีอะไร ทั้งๆเราไม่ผิดหรอก ให้มันจบไปซะ แต่จบไปเสียนี่ไม่ว่าเราไม่ได้ทำให้อีกคนมันพยองหรอกนะแหมมันยอม เขาหน้าเราหวานกูแล้วมันยอมตลอด เราไม่ได้ทำให้เขาฮึกเหิมแบบนั้น ยังแต่เรื่องบางเรื่อง มันไม่ลงลงเอยไปด้วยความสงบเราก็ต้องทำให้มันสงบไปก่อนสงบไปแล้วเราค่อยคุยกัน คุยทั้งสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลเพราะว่าอารมณ์มันเบาแล้วมันปรับกันได้ ทุกคนมันอยู่ในครอบครัวเนี่ย มันพร้อมที่จะคุยกันไหมล่ะ มันพร้อมกันอยู่แล้วมันเรื่องคุยในครอบครัวเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอารมณ์มันไม่พร้อมที่จะคุยแล้วก็ยังไม่เอาตอนนั้น ยิ่งเราทะเลาะกันแล้วเราไม่หยุดที่จะทะเลาะมันก็ไม่มีเวลาคุยกันหรอก จนกว่า คนใดคนหนึ่งนะยอมกันซะ มันก็จะหยุดแล้วก็ได้คุยตอนนั้นเราจะคุยปรับ ความเข้าใจและความจริงยังไงก็ว่ากันไป อย่างนี้มันก็อยู่ได้พออยู่ได้ แต่ไม่ใช่อยู่แล้วเป็นสุขใช่ไหม แต่มันพออยู่ได้ไม่เดือดร้อนมาก เนี่ยทิฏฐิมานะเป็นอย่างนี้ เงียบ เพื่อละทิฏฐิมานะ <laughs> ทำเรื่องนี้ทำยากถ้าเราไม่ฝึก มันต้องฝึก มันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำ เราไม่เคยยอมใครที่จะหยุด ถ้าเราถือว่าเราถูกจะยอมทำไมใช่ไหมล่ะ ยาก ทำทำยากนะ แต่ว่ามันทำได้ ถ้าเธอผ่านตรงนี้มาได้เธอจะรู้สึกว่า เราชนะไปอีกเปลาะหนึ่ง เรื่องเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก การที่เรายอม เหมือนคนเราจะชนะพญามารเขาว่าชนะด้วยอะไรรู้ไหม หยุด เราอยู่นิ่งๆเราก็ชนะมารได้ เพราะมารจะยั่วยุอย่างเดียว ยั่วยุให้เราคิดยั่วยุให้เราเกิดอารมณ์ยั่วยุให้เรามีความพึงพอใจไม่พอใจในสิ่งที่เขาแสดง แต่เรานิ่ง มันก็ทำอะไร เดี๋ยวมันก็ไป มารผู้ฆ่า แต่ถ้าเราไม่นิ่ง ยิ่งเรายิ่ง ลุกเข้าไปเขาลุกมาเขาสาดน้ำมันแล้วก็พรึบเขาสาดน้ำมันแล้วก็พรึบอย่างเงี้ย มารก็สนุกมาก สนุกใหญ่เลย เหมือนฉันตอนเป็นมารเลย แต่แย่แล้วขึ้นนะ กูจองไว้แล้วคนเนี้ย จองแย่เลยไป <laughs> สนุกดี เอามันแย่แล้วขึ้นอยู่ว่ะ อะไรนะก็มีศัพท์อะไร สงบสยบมาร ใช้ความสงบสยบมารใช่ไหมล่ะนิ่ง นิ่ง
ที่มามันมีกรรม มันไปแกล้ง
มารไม่มีกรรม มารมีแต่แบอย่างเดียว
ไอ้หลวงพี่คำว่าทิฏฐิกับจองหองนี่มันจองหองนี่หมายถึงเราไม่ง้อใครใช่ไหมเวลามีปัญหาอะไรอ่ะ มันมัน ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครหรือจองหอง
คือจองหองเขาใช้กับ คนชั้นต่ำ
ช่วยตีความให้หน่อย
เอาเดี๋ยวเวลานวดก็ยังมีนวดอยู่สองแบบ นวดแบบราชสำนัก กับนวดแบบเฉลยศักดิ์ ใช่ไหมล่ะนวดเฉลยศักดิ์ต้องคนแบบ ชั้นล่างชั้นล่างนวดแบบเฉลยศักดิ์เหยียบย่ำยีว่ากันไป <laughs> เอาก็อาการนวดไปแล้ว ก็นวด ถ้าราชสำนักก็ต้องผู้ดีหน่อย แล้วค่อยๆค่อยๆว่ากัน ก็เหมือนกัน จองหอมกับมานะ อะไรก็คำเดียวเรื่องเดียวกันแต่ก็ใช้เฉพาะ กับบุคคลที่ ควรพูด พระก็ว่าทิฏฐิมานะ มีทิฏฐิมานะมากอย่างเงี้ย ว่าอย่างนั้น แต่เราว่าพระนี่จองหอง <laughs> นักบวชนี่มันจองหองจังเลย